วันนี้จะมาสอนลดปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม EP ที่ 7 กันค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะไม่ว่าจะทำงานในออฟฟิศนะคะ นั่งเก้าอี้เป็นเวลานานๆนะคะ หรือทำงานข้างนอกนะคะ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้พนมมือไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แขนจะต้องตรงกันนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อแขนไว้ค่ะ ลำตัวคอศีรษะจะต้องตั้งตรงนะคะ ไม่งอค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อแขนไว้เสร็จเขม่าพุงแล้วก็หันลำตัวส่วนบนนะคะไปด้านซ้ายค่ะ แล้วก็กลับค่ะ จากนั้นให้หันไปทางด้านขวาค่ะ ขากับสะโพกนะคะอยู่ที่เดิมนะคะ เราจะ หันไปเฉพาะส่วนบนเท่านั้นนะคะ เราจะทำท่านี้นะคะทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 จากนั้นให้ผ่อนค่ะ ต่อไปนะคะให้ยกแขนมาด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็นำแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ กันไว้แบบนี้นะคะ แขนต้องตั้งตรงนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ นับ 15 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 จากนั้นก็ผ่อนค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ แขน ไปทาง ตรงข้ามนะคะ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งตั้งตรงนะคะ แล้วก็นับ 15 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ ทั้งสองท่านี้นะคะ เราจะทำ15 ครั้งเป็น 1 เซตนะคะ เราทำทั้งหมด 2 เซตต่อวันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเจาะลึกวิธีการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปลงเรียนที่คอร์สดูแลสุขภาพด้วยตัวเองจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้ค่ะ สนใจข้อมูลยังไงนะคะ ติดต่อมาได้ที่ Line ID Yummy Joy Story ค่ะ หรือใครที่อยากจะเป็นสมาชิกช่อง YouTube Yummy Joy Story นะคะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มสมัครนะคะ เป็นสมาชิกของช่อง Yummy Joy Story ในหน้าช่อง YouTube ได้แล้วค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ